Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everybody, welcome to ประถม2นะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในคาบวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง numbers นะครับให้นักเรียนเปิดหนังสือตั้งรอไว้เลย แต่ว่าคุณครูขอพูดถึงสัปดาห์ก่อนนิดนึงนะครับ ก็คือให้นักเรียนส่งงานอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็ให้นักเรียนทำงานส่งด้วยนะครับ ก็คือให้นักเรียนทำในแบบฝึกแล้วก็แอดไลน์มาส่งคุณครูโดยการถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาตามไลน์ที่คุณครูให้นักเรียนแอดมานะครับ โอเค ถ้านักเรียนพร้อมแล้วก็ไปดูบทเรียนเรื่อง numbers ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ไปทำแบบฝึกนะครับ โอเค ไปกันเลย
One, one.
1
Two, two.
2
Three, three.
3
Four, four.
4
Five, five.
5
Six, six.
6
Seven, seven.
7
Eight, eight.
8
Nine, nine.
9
10, 10.
10
11, 11.
11
12, 12.
12
13, 13.
13
14, 14.
14
15, 15.
15
16th, 16th.
16
17, 17.
17
18, 18.
18
19, 19.
19
20, 20.
โอเคนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่อง
20
numbers นะจากคลิปที่คุณครูให้ดูแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าในบทเรียนนี้เราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่ 11 นะฮะไปจนถึง 20 นะครับ ก็คือ 11 ไปจนถึง 20 เพราะว่า 1 ถึง 10 นักเรียนคล่องแล้วนะครับจำได้แล้วต่อไปมาดูที่ 11 ไปจนถึง 20 นะครับ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะถ้าได้แล้วให้นักเรียนมาดูหน้าต่อไปนะครับ เพราะว่านักเรียนจะต้องทำแบบฝึกนะครับ อยู่ในหน้า 11 activity match and color นะให้นักเรียนจับคู่ตัวเลขและก็คำศัพท์แล้วก็ระบายสีอย่างตัวอย่างที่เขากำหนดมาให้นะครับ13 เลขอาราบิกนะครับภาษาอังกฤษออกเสียงว่า 13 นะครับ นักเรียนชอบสีอะไรอย่างตัวอย่างสีเขียวก็โยงมานะที่ 13 นักเรียนก็ระบายสีเขียวนะงงไหมให้นักเรียนสมมติ 11 นะภาษาอังกฤษคำว่า 11 นักเรียนก็หาไปนะครับ คุณครูหาเจอได้อยู่ตรงนี้ 11 นักเรียนก็โยงเส้นชอบสี อยากจะให้ 11 เป็นสีอะไรก็โยงมาที่สีนั้นนะครับ สีแดงคุณครูชอบสีแดงคุณครูก็โยงมาที่ 11 คุณครูก็ระบายสีแดงนะได้ไหมโอเคมี 5 ข้อนะครับ ต่อไปก็ข้อ 9 count and circle อันนี้เขาให้เรานับจำนวนในภาพแล้ววงกลมคำศัพท์วงกลมให้ถูกตัวเลขให้ถูกต้องนะครับ อันนี้อย่างข้อ 1 เขาให้เรานับผลแอปเปิลนะฮะนับได้จำนวนเท่าไหร่คุณครูนับได้จำนวน 16 16 นะคุณครูก็วงกลมที่ 16 นะข้อ 2 นักเรียนก็ทำเลยนะครับ โอเค ต่อไป ข้อ 10 ใหญ่นะครับ Practice count and match นะครับ ให้นักเรียนนับจำนวนในภาพแล้วนำมาบวกกันนะให้นักเรียนใช้ วิชาคณิตศาสตร์มาเพิ่มเติมนะครับ ก็คือวิธีบวกจากนั้นให้โยงเส้น จับคู่ผลบวกให้สัมพันธ์กันอย่างเช่นตัวอย่างที่เขาให้มานะครับ เก้าอี้ number one เก้าอี้นักเรียนนับไปนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็นับฝั่งนี้ มันมีให้นักเรียนสังเกตมีเครื่องหมาย plus ตรงกลางนะครับ เครื่องหมายบวก นะครับ คือให้นักเรียนเอามาบวกกันนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนนับ เก้าอี้ฝั่งซ้ายทั้งหมดได้เท่าไหร่ เก้าอี้ฝั่งขวาทั้งหมดได้เท่าไหร่ นับได้จำนวนเท่าไหร่ก็ให้โยง ให้นักเรียนหาคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็โยงเส้นอย่างตัวอย่างนะครับ เก้าอี้มีทั้งหมด 15 นะครับ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ให้นักเรียนทำนะครับ พอเสร็จแล้วให้นักเรียนไปหน้าต่อไปเลยนะครับ เมื่อกี้เขาให้เราลบเขาให้เราบวกแล้วต่อไปเขา count and write นะให้เรามาลบนะเมื่อกี้ใช้วิธีบวก ต่อไปให้นักเรียนใช้วิธีลบ ก็คือให้นักเรียนนับจำนวนภาพจำนวนกล้วยที่เขากำหนดมาให้ แล้วก็ลบกันแค่นั้นเองนะครับ สังเกตที่ตรงกลางจะมีวิธีลบนะครับ เห็นไหมโอเค พอลบแล้วได้จำนวนเท่าไหร่นักเรียนก็เขียนลงไปนะครับ อย่างเช่นผลกล้วย จำนวนเท่านี้ลบจำนวนเท่านี้ได้จำนวนเท่านี้ก็เขียนลงไปข้อ 2 ข้อ 3ทำเลยนะครับ อันนี้ง่ายนิดเดียว ต่อไป บทสุดท้ายของวันนี้ที่นักเรียนจะต้องทำส่งมาให้คุณครูก็คือนะให้นักเรียนเขียน คำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขที่เป็นภาษาอังกฤษลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ แค่นี้เองถ้านักเรียนจำไม่ได้นะครับ ก็ให้นักเรียนพลิกไปดูหน้า 10นะครับ ว่าภาษาอังกฤษเขียนยังไงนะครับ ก็ให้เขียนลงไปในช่องว่างได้เลยนะครับ แค่นี้เองนักเรียนก็ทำส่ง นะครับ นักเรียนก็ทำส่ง add ไลน์มาหาคุณครูแล้วก็ส่งงานรวมทั้งงานเก่าด้วยนะครับ งานเก่าหลายคนยังไม่อัดคลิปมาส่งมาให้คุณครูเลยนะครับ ถ้านักเรียนมีปัญหาอะไรก็ทักมาถามคุณครูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้วัสสลาม